อ่า
อืม
พลอยเป็นไรอ่ะมานั่งก่อนมา ไหนเล่าสิ
ไอ้กังมันทิ้งฉันนะแก มันไปมีผู้หญิงคนอื่นน่ะ แล้วตอนเนี้ยมันพาผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ด้วย ฉันทนไม่ได้อ่ะก็เลยหนีออกมา
ไม่เป็นไรนะพลอย มาอยู่กับฉันก่อนก็ได้นะยังมีห้องว่างเหลืออยู่อ่ะ
แต่ฉันเกรงใจอะแก
จะเกรงใจทำไมล่ะก็แกเป็นเพื่อนรักฉันนะสมัยเรียนจำได้ไหมว่าเราสัญญาอะไรกันไว้อ่ะ เราสัญญาว่า ถ้าเราลำบากอ่ะเราจะช่วยเหลือกันไง
มีอะไรกันหรือเปล่า
เจนี่พลอยนะเพื่อนรักสมัยเรียนที่เคยเล่าให้ฟังอ่ะพอดีว่าพลอยมันเพิ่งเลิกกับแฟนมาอาจจะมาอยู่กับเราสักพักนะ
อ๋อได้สิห้องเราเหลือว่างตั้งเยอะแน่ มาอยู่ด้วยกันเลยก็ได้นะ
มิว เจ ขอบคุณมากนะ
มาแล้ว
โอ๊ย
อุ๊ย เจ ขอโทษ เดี๋ยวเช็ดให้
ข้าวมาแล้ว กินข้าวกันนะ
โหน่ากินอ่ะ
กินเยอะๆนะ
ใช่ น่ากินมากเลย
อ่ะที่รัก อิ่มกันแล้วใช่ไหม โอเค
จ้ะ
มิว
อ้าวมุกมาได้ไงอ่ะ
พอดีมาทำธุระเลยแวะมาเยี่ยม
อ๋อ
แล้วนี่ใครหรอ
พลอยอ่ะเพื่อนฉันเอง
สรุปว่าแกให้เพื่อนแกมาอยู่ด้วยสักพักเหรอ
อืมใช่
ฉันขอพูดอะไรหน่อยได้ไหม
อืม
ฉันเห็น เจกับเพื่อนแกอยู่ด้วยกันแล้ว มันแปลกๆอ่ะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
แกคิดมากไปเองเปล่าไม่มีอะไรหรอกฉันเป็นเพื่อนกับพลอยมาตั้งนานแล้วแหละ ฉันรู้นิสัยมันดี
อืม เออมิวไปช้อปปิ้งด้วยกันเปล่า
ไปดิ งั้นเดี๋ยวฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนละกัน
โอเค
พลอยมุกบอกว่าที่ห้างมีเสื้อผ้าลด 70% อ่ะไปด้วยกันไหม
ไม่ไปอะแก วันนี้ฉันอยากพักอะ
อ๋อโอเค แล้วที่รักอะไปไหม
อ๋อ โอ๊ย เขารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว อยู่ที่บ้านดีกว่า
แล้วเป็นอะไรมากไหมเนี่ย
อืมก็นิดนึงอ่ะ
งั้นพักอยู่บ้านนะ
จ้ะ
ไปก่อนนะ
ครับ ขับรถดีๆนะ
ชอบกินส้มเหรอ
ก็ชอบนะ
พลอยแกะไว้ให้ในตู้เย็นน่ะ เดี๋ยวไปหยิบให้นะ
ได้สิ
อร่อยไหม
อร่อยมากเลยอะ
มีอย่างอื่นที่อร่อยกว่านี้อีกนะ
แล้วอย่างอื่นที่พลอยว่า มันคืออะไรหรอ
อยากรู้จริงๆเหรอ
อยากรู้สิ
งั้น พลอยไปอาบน้ำก่อนนะ
ได้สิ
เจมาทำอะไรอ่ะ
อ๋อคือว่า เจรอไม่ไหวแล้วอะ เจอยากจะรู้ว่า ของอร่อยที่พลอยว่า มันคืออะไร
งั้น เดี๋ยวพาไปชิม
ฮัลโหลเจ
ฮัลโหล
เจเป็นไงบ้างอ่ะ ดีขึ้นหรือยัง เราซื้อยามาให้ด้วยนะ อีกสัก2-3 นาทีก็ถึงบ้านแล้ว
โอเคได้ พลอยพลอยตื่นเร็ว รีบใส่เสื้อผ้าก่อน อีก3 นาทีมิวจะถึงบ้านแล้วนะ
ฮะ
เจเป็นไงบ้างอ่ะ ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนะ แต่ถ้าได้พักอ่ะ ก็คงดีขึ้นมากกว่านี้แหละ
แต่เจยังตัวร้อนอยู่เลยนะ ดีขึ้นจริงเหรอ งั้นเดี๋ยวเจขึ้นไปพักผ่อนบนห้องนะ เดี๋ยวเราเอายาไปให้
ได้จ้ะ
พลอยตามสบายเลยนะ
อืม
ใจตรงกันเลยนะพลอย
ใจตรงกันที่ว่านี่หมายถึงอะไรเหรอ
ก็หมายถึง ของอร่อยที่เพิ่งกินไปตอนเย็นไง เจรู้สึกว่า เจไม่อิ่ม
งั้น พลอยขอกินด้วยสิ
ได้สิ
ทำอะไรกันอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอก พอดีพลอยเขาปวดหัวนะเจก็เลยหายาให้เขากิน
ใช่ พอดีฉันปวดหัวอะแต่ดีนะที่เจเอายามาให้อ่ะ งั้นฉันไปนอนก่อนนะ
ที่รัก เราไปนอนกันต่อดีกว่าเนาะ
อ่า
อืม
เออเจ พอดีว่าคืนนี้ที่ทำงานมีกินเลี้ยงอ่ะอาจจะกลับดึกหน่อยนะ
ได้สิแล้วเธอจะกลับเมื่อไหร่อ่ะโทรมาหาเขาเดี๋ยวเขาไปรับ
โอเค
จ้ะ
พลอยฉันทำอาหารทิ้งไว้แล้วนะถ้าแกหิวแกก็กินได้เลย งั้นเราไปก่อนนะ
จ้ะ
บ๊ายบาย
โทรมานะ
อือฮึ
ไปต่อบนเตียงได้ไหม
ได้ดิ พลอย
เจ
มิว มิว ไหนบอกมิวจะไปงานเลี้ยงไม่ใช่เหรอ
ถ้าฉันไม่โกหก ฉันคงจับไม่ได้คาหนังคาเขาแบบนี้หรอก อย่าคิดนะว่าที่ผ่านมาฉันไม่รู้อะ ฉันรู้ทุกอย่าง แต่แค่ยังหาจังหวะไม่ได้เฉยๆ
มิวเข้าใจผิดแล้วนะเจอธิบายได้นะมิว มันก็แค่เซ็กป่ะจะอะไรกันนักหนาวะ
พูดอย่างนี้ได้ไงวะ พูดมาได้ไม่อายปาก พลอย ฉันอุตส่าห์สงสารแก เห็นว่าแกเดือดร้อนเลยให้มาอยู่ด้วย มีอะไรก็ช่วยเหลือไว้ใจตลอด สมัยเรียน ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัวเรื่องความรักฉันก็อยู่ข้างแกตลอด นี่คือสิ่งที่แกตอบแทนฉันงั้นเหรอ ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าจะมีเพื่อนสันดานแบบนี้ หน้าด้านว่ะ
พูดจบยังอะ ถ้าไม่เอาอะฉันขอนะ
เอาไปสิ คิดว่าดีก็ทำไป ก็เหมาะกันดีนะ ผีเน่ากับโลงผุ
มิว มิวมิว
เดี๋ยวเจ
มีอะไร
นี่เจเป็นเอดเหรอ
เจ๊ก็เพิ่งเคยไปตรวจครั้งแรกนะ ผลตรวจมันอาจจะผิดพลาดก็ได้
แล้วเจไปเอาใครมาทำไมไม่บอกกันวะ
ก็ตอนนั้นมันเมาอ่ะ จะให้ทำไงวะ
ถ้าพลอยติดขึ้นมาจะทำยังไง
แต่พลอยก็ไม่เคยตรวจนี่ อาจจะไม่ติดก็ได้
พูดมาได้เนอะเห็นแก่ตัวว่ะ